อ่าเริ่มแล้ว
โอ้โหอยากร้องอยากลง เดี๋ยวก็ได้ลงมาออกรายการเนี่ย
เบอร์สิบเอ็ดจ้าลูกชายย่าเบอร์สิบเอ็ด เล่นปีกขวาหน้าต่ำ
ตัวจริงนะ ตัวจริง
ตัวจริง นี่แหละเมื่อวานเนี่ยยิงสี่ประตูเลยพี่น้องเอ้ยคนเดียว มาละเบอร์สิบเอ็ด นั่นนั่นนั่นพี่ผีนั่นนั่นนั่นไปเลยลูกไปเลย ไปเลย
โอ้ทับทิมทับทิม
แต่พี่หมูเก่งด้วยกัน
ทับทิมกับคิวกันเลย
ลูกชายย่าเป็นคนทุ่มเบอร์สิบเอ็ดนะโม น้องนะโม
ทับทิมชุดเก่าแล้วดีกันอยู่
โมน้องโมน้องนะโมเบอร์สิบเอ็ดจ้ะ ไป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 
ทับทิมบ่เบื่อ
อันบอกกำหนดเบอร์ก็บ่ได้เด้ เอาไปนะโมไปลูกไปได้บอลแล้วไปมาไปลูกไป
ก็ว่าโอ้มาใส่รองเท้าเบอร์
จับ จากกันฮอนเพื่อนล่ะ บางเทื่อ อั่น ผู้จับกล้องย่าก็ อั่น เผลอเดะ ลืมคาลุ้น <laughs> พี่น้องเอ๊ย <laughs> จับไป จับกล้องก็ลืมว่า โอ๊ย ไสประตูเราน่ะ กูล่ะเชียร์ให้เขายิงเข้านี่
บ้า ยิงของทับทิม
ย่าก็เชียร์ เชียร์ให้เขายิงเข้าประตูทางหลานเจ้าของทางทีมเจ้าของ
ทับทิมหน้าเป้าทับทิมหมายถึงกองหน้าเป้า
บ่รู้จักหลงประตู หลงว่าประตูอยู่ทางไหน
เขายิงของเจ้าของเชียร์
ติ เขายิงเจ้าของดีใจบ่เนี่ย บ่ทันได้ยิงดอกพี่น้อง ยังไม่ได้ตอนนี้ ศูนย์ศูนย์
เริ่มทับทิม
ทับทิมเป็นคน อะไรทับทิมนะ ทับทิมทุ่ม อ๋ออ๋อบักละบักละ อืม บอลเด็กน้อยมันเป็นตาเบิ่งกว่าบอลผู้ใหญ่เดะพี่น้อง บ่แม่นหยังเดะ อือ เป็นตาเบิ่งเดะเดะ แต่ว่าบางเทื่อย่าก็
เนี่ยก็เสียพี่
ลุ้นไปนำ เชียร์ผิดแหม เขาสิยิงประตูหลานเจ้าของแล้ว ทางหลานเจ้าของแล้วเชียร์ เอ้อ ยิงคือบ่เข้า เพราะว่าหลงประตู <laughs> บ่แม่นหยังดอก หลงทาง เออ
ตัวสำรอง
นี่เป็นตัวสำรองเพิ่นบ่ทันได้นั่งเพิ่นนั่งท่าเรียงไว้ซ้ายเป็นตาแพงตาแพงเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เออลูกหลานผู้ใดก็เป็นตาภูมิใจอยู่เดะ เออเขาเจ้านั่งเพิ่นนั่งท่าเพิ่นตัวสำรอง <laughs> อยากหัวตัวสำรองเออเป็นตาแพงอยู่แม่นบ่
โมซาลาห์ตัวจริง
แต่ลูกชายย่าเบอร์สิบเอ็ด
เตะมุมเตะมุม
คือเตะน้อยแท้คือเตะค่อยแท้
ไม่ใช่ผมผมเป็นยังไงผมโง่
เอาเอาเอา โอ้ย โอ้ยเขากำลังตอนนี้เขาบุกอย่างเดียวเว้ย <laughs> เขาบุกอย่างเดียวตอนนี้เอาลงมาลงมาทับทิมไป ไป อืมอืมอืม
โอ้โห
โอ้ย
ชนเสาสองเทือสามเทือ
ส้นเสาสองเทือแล้ว โอ้ยอืมอืม เอาโมไปเลยลูกไปเลยไปเลยไปเลยเอาเอา เอา เออเออ เก่งมาก เอาทับทิมเอาอะไรเงี้ยแบบทับทิมอืม เอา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  เอาว่ามันคือบ่เออคือบ่
เข้า
มันหอดคอยหมด
ก็แดงคือท้อง
ท้องเลยลูกกู
ทับทิม ทับทิมลูกลูก หมูนะทับทิมสู้สู้
ถึกท้องบ่ ถึกท้องพี่น้อง